โอเคครับ
เบื้องหลัง EP 5อ้าว
ยังจะติตีกัน
โถเอ้ย
เอ้าเขาคือเห็ดแล้วไงก็พี่เจ
ตอนนี้ เราอยู่ที่สาขา
เราขอฟังเสียงนิดนึง
เออเขาแบบ
เราอยู่ที่สาขา
พี่โจเข้ามาในโฮมก่อนพี่โจเข้ามาในโฮมก่อน
เทคโนโลยีการผลิตพืชค่ะ
เย
เย้้ วันนี้เรามาออกกองกันนะคะ
เย้
เย
เย
วันนี้เราจะ
้
้
มาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ่อนครับ
อันนี้เบื้องหลังค่ะ
อ๋อ
อันนี้เบื้องหลัง EP
ออกกองครับออกกอง
ฮะ
5 ใช่
EP 5แล้วเหรอ
ใช่ EP 5 ละ
เบื้องหลัง EP หาโยกาเต
มาดูความจริงจังของทีมงาน
มันเกิดเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีการเกษตร
อันนี้เพิ่มเสียงยังไง
สาขาเทคโนโลยีการ
นะ
เย่
เกษตร
กันไหม
เฮ้ย
กันได้
กัน
เอาสัก10 เทปก็ได้ถ้าไม่ขี้เกียจตัดต่อ
กันในนะ
นี่ได้หมดนะ
<laughs>
ใครอ่ะคลิปแล้วแหละ
คอยกับไปคุ้มการตัดต่อคือก่อน
นุลาเด้อ
เอาเถอะล่ะ
ต้องคณะบอกขอต้องเดี๋ยว
ขอบคณะแล้วล่ะ นี่นะคะนักแสดงของเรา
ระวังถ้าเกิดจับตรงนี้นานๆมันจะติด
โอ้หล่อเท่
มาจาก
ตอนแปด
กำลัง
สาขาอะไรคะ
พอ
ไปเลย
ผัดให้
คุณพี่มาจากสาขาอะไรคะ
พี่อยู่พืชศาสตร์ครับผม
โอ
มาน้องๆมาเรียนได้นะครับที่นี่มีแต่คน
้
คุณพี่พร้อมยังครับ
หล่อๆ
ไม่จริง
ไม่จริงค่ะไม่จริง
เสาเลย
จริงทุกอย่างยกเว้นคำนี้ครับ
<laughs>
ไม่พร้อม
เบื้องหลัง EP 6
1 2 3
ข้าเจ้าได้บัตรประชาชนข้าเจ้ายังได้โควิดอีก
สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอ
กูลองฟัง
ยังกับบัตรประชาชนเลย
อะไรที่จะนำเสนอ
เสนออะไร
นำเสนอแล้วหนึ่ง
เสนออะไร
เอ้า
เอ้า
นำเสนองานแล้วหนึ่ง
บอกเป็น present เด้เมื่อกี้นี่
<laughs> ไม่เสียงง่ายแล้วฮ้อนแดดก็ฮ้อนเลย
โอเค
เราจะมาทำเนื้อแดดเดียวกันนะ
เฮ้ยมันจะบ้าเหรอ
<laughs>
บอขาว
เอ้าทำไมอยู่ในกล้องเขาแล้วน้องเขาดูเตี้ยๆวะ
หมายถึงบอขาวเหรอนะ
น้องดูตันอะ
ได้อยู่โอเค
โต้ตัวจริงไม่เป็นแบบนี้นะ
อันนี้เบื้องหลังอันนี้นักแสดง
เฮ้ยไป บังล่ม
1 2
อันเนี้ยไม่ได้ถือกล้องเอาเสื้อแขนยาวไปให้ตากล้องฉีก
3
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักสาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์กันนะครับ
<laughs> เย้
สำหรับสาขาสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูสาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชกันนะครับ
EP 6
มาดูแบบ
EP 6
พี่โจ
ยืนดีๆยืนดีๆ
ลองลด speed ลงนิดนึง
ตอนนี้
การดูผลิตพืช
เราได้อัดไปมัน 2 เทปแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
นี่
ทำความรู้จักสาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชกันนะครับ
นักแสดง ไม่เห็นหรอกหน้าดำ เจ้าไอ้แย่จัง
ถ้านะครับนี่มันจบเลยดิมันต้องมาคณะ
ก็ได้
บรรยากาศในการประชุม
ก็ได้
มหาลัยอีกบ่ บ่ต้องคณะก็ได้
เดี๋ยวขึ้นซับเดี๋ยวขึ้นซับให้ก็ได้ไม่เป็นไรเอาแค่สาขาก็ได้
เออ
ปุ่นมีหอด
แล้วสาขาเรามีอะไรบ้างครับพี่โจ
มีหอดขึ้นซับ
งั้นตามพี่ไปดูเลยครับ
ว้าว
เอาไหมพี่
ทำนี่ก็พอโอเค
เป็นการบีมงานที่จริงจังมาก
แล้วสาขาเรามีอะไร
ให้บอก
ยกเว้นตากล้อง
สวัสดีครับ
อะไรนะ
วันนี้เราจะมา
เมื่อกี้เพิ่นดูอะไรวะ
เพิ่นดูอะไรวะ
พรุ่งเนี้ยบอกให้เอ๋ยมาแทนกูเพราะกูจะได้ถ่ายกล้องไง
สวัสดีครับสาขาอีกแล้ว
อ๋อผิดสาขา
มึงไม่ได้ถ่าย
มาเถอะ
มึงก็แหละเติ้ลมึงอย่าเรื่องมาก
อะไรเป็นสาขาเรา
ไม่กูจะได้ถ่ายกล้อง
เป็นโลซ่ามันสีถึงแบบ
มันจะถ่ายกล้องใหญ่
อ๋อก็เอ่ยไง
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ
มันกูจะถ่ายเบื้องหลัง
สวัสดีครับ
สาขาเทคโนโลยีการผลิตพืช
กูไม่มีใครเป็นเบื้องหลังเลยนี่
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักสาขาเทคโนโลยีการผลิตพืช
การเกษตร
นี่เห็นไหม EP 6 แล้วนี่
คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัย
เทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัย
มันเป็นบล็อกของกู
กาฬสินธุ์นะครับ
กาฬสินธุ์ครับ
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
นี่
โอเค
ภาพบรรยากาศ ล่าสุดไหนลองนั่งดูสิอุ้ยเหมือนเก้าอี้เลย
เหมือนจริง
โอเคได้แล้วมาเลยพร้อม
อ่า
สักสิเทค
ไปเอิ้นเข้า
แดดขนาดนี้
ตอนนี้ทุกคนเริ่มพร้อมละ
ลบแล้วลบอีกลบแล้วลบอีกยุด
ไม่ต้องลบเอา
ใช่
การ
ไปตัดเอา
ทุกคนเริ่ม energy มาอีกรอบแล้ว
อ๋อ ไหนมาดูสาขาพืชเทคที่3
เป็นห่วงตะกล้องไง
มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ และสาขาเรามีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเค
ตอนนี้
แป๊บนึงครับกล้องท่านไหนพอ
ลมบ่มีมัน
กล้องพร้อม
ลมบ่มี
เสียงพร้อม
ลมผู้เดียวผู้ใดผู้
หนึ่ง
ก็เดี๋ยวไปใกล้ๆ
สอง สาม
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักสาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์กันนะครับ
แล้วสำหรับสาขาเรามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
อ๋อตามพี่ไปดูเลยครับมาเลยครับ
ผ่านปะ
ไม่เป็นไรครับพี่สอง
คิดว่าผ่านปะ
ไอคลิปที่สอง โอเคเดี๋ยวให้กันไปตัดเอา
โอเคครับ
เป็นไงรีวิว
เอาเร็วไปเหรอ
ร้อนค่ะ
ไม่ก็ได้ไม่ก็ได้ไม่ก็ได้ไม่
ร้อนมากเอ้า
โอ้แล้ว
<laughs> เอาซะงั้น
เดี๋ยวจะขอ
อะโถเอ้ย
ไป
จะเคลียร์ก็ได้
ดูที่ไหนก่อน
อีกแค่นึงก็ได้
อะโถเอ้ย
พอแล้วร้อน
เอาที่ไหนก่อน
งั้นเราไปดูนี่ก่อน
นี่ กล้องเบื้องหลังซูมเลย
เอา
ข้าวโพดก่อนก็ได้
เกิดอะไรขึ้นคะตากล้อง
ข้าวโพดก่อนมาใกล้
ร้อนแดดครับ
อะโถเอ้ยแย่จัง
ๆงั้นเราจะ
ถ่ายอยู่พี่คิงอนจริงๆนะเนี่ย
แปลง
มันเห็นพี่คิงอน
<laughs> ตัดเยอะ
งอนก็ดัดดิ
อยากเห็นพี่คิมงอนเหรอ
อันนี้คือเขาอยู่บ้านไหน
นี่ให้เขาประชุมไปอะ ส่วนเราก็ถ่ายเบื้องหลัง
นี่สาวเกาหลี
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เกาหลีโอ้ยมีอูจะหัว
ตรงนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ เอาโถเอ้ย
คลิปเบื้องหลัง EP
7ตอนนี้
ดูทุกคนตากแดดอยู่
เดี๋ยวพัก
เราย้ายมาที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ข้าวโพดสวยขนาดนี้
กูไม่ได้เรียนสาขานี้ด้วยเขา
อ๋อ
มาเรียกว่า
โอเคโอเคอันนี้ก็ดีนี่ก็ดีกันนี้กัน
เขา อยู่ที่ ฝักข้าวโพด
ไม่มีอินเสิร์ตเหมือน
ไหนมั้ง
ศาสตร์เหรอ
ค่อยมาถ่ายย้อนหลังเอา
เขา
อะไรนะ
เรียกว่า
พร้อมยัง
น่าจะฝักข้าวโพด
เอาถั่วนาเรียมมั้ยล่ะ
นั่นแหละโอเค ตอนนี้เขาจะเริ่มถ่ายกันแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ พี่พูดว่าเดี๋ยวจะห้องตกลงกันเดี๋ยวห้อง
เราต้องพูดเงียบๆนะครับทุกคน
เดี๋ยวตกลงกันก่อน
ตกลงมุมกล้องได้แล้วมันปะ ตะกี้
ไม่ต้องถามว่า
ห้องกันอยู่นะ นี่ครับแปลงทดลองการปลูกข้าวโพด
คนพูดอยู่ที่ไหนคนพูดอยู่ที่
แล้วก็ต้องตอนนี้
เปร
จะพัดกันว่า
อยู่ใน
แล้วข้าวโพดสวยขนาดนี้นะพี่โจ
ร่ม ส่วน เขาอยู่
ทดลองอะไรกันบ้างครับ
แดด
ทดลองยังไง
สบายจริงๆแล้ว
ทดลองยังไง
ทดลองยังไงไม่ทดลองอะไร
ทดลอง
ทดลองอะไรกันยังไงบ้าง
อะจริง
เอามาร่วมกันไปแล้ว
ทดลองอะไรกันบ้าง
กล้องสวยเหมือนกันนะเนี่ยกล้องเรานี่ ฉันชอบกล้องตัวเองมากเลย
ทดลองอะไรกันบ้าง
แต่ว่านะ
ไม่ได้โฆษณาให้เขา
มีซีนเขาเรียกว่ามีซีนปะ
จากพี่แล้วกันที่เยอะจะพี่โจหมดเลย
นี่ เขาเรียกว่ามีซีนปะ
เราจะพา
พี่ถามคือว่าโอเค
เขาเรียกว่ามีซีน
ข้าวโพด ประจำสาขาเทคโนโลยีการ
เฮ้ยซูมไปเลย
ไม่ได้กินสักครั้ง
อยู่ฝั่งนี้ไม่มีรถครับ
เรา
แล้วพอพี่จบปุ๊บ
อยู่มาหลาย EP ลืมแนะนำ
พัดก็บอกว่าโอ้น่าสนใจจังเลยครับพี่โอเคตามนี้
ครับพร้อม
พี่โจว่าไอ้
ไม่รู้เดี๋ยวไอ้จบเอง
อันนี้ ถ่ายภาพนี้ไว้
<laughs> ไอ้ไม่รู้ได้ว่าไอ้จะจบตอนไหน โอเค
จริง
เก่ง
ต้องขออภัยที่กล้องเลื่อนเพราะว่า
ของกู 1 2 3คือเรา
นั่นละ
หนึ่ง
ฉันนั่งอยู่บนเปล
สองสาม
ครับ
ก็ได้แล้วก็ได้แล้ว
อันดับแรกนะครับที่แรกแปลงสาธิตการปลูกข้าวโพดของเราครับ
อ๋อน่าสนใจมากครับแล้วข้าวโพดสวยขนาดนี้พี่โจทดลองอะไรกันบ้างครับถึงได้สวยขนาดนี้
ทำไมไม่ดูปอไหม
อ๋อการทดลองของเรานะครับเราจะแบ่งเป็น
ปอไม่บอกไม่รู้ฉันรู้สึกว่าฉันจะหงายหลัง
3ทรีทเมนต์นะครับเราจะใส่
ฉันรู้สึกว่าฉันจะหงายหลัง
ปุ๋ย คนละสูตรคนละแบบนะครับเพื่อทดลองว่าปุ๋ยชนิดไหน
ฉันรู้สึกว่าฉันจะหงายหลัง
ให้การเจริญเติบโตกับต้นข้าวโพดยังไงแล้
ว้า ฉันรู้สึกว่า ฉันจะหงายหลัง
วปุ๋ยชนิดไหนที่เข้ากับข้าวโพดของเราได้ดีที่สุดครับ น่าสนใจมากเลยครับแม่
ครับครับขอ
โถเอ้ย
ต้นเปิดใหม่ได้ไหมอ่ะ
งั้นไป
เดี๋
เบื้องหลั
ยวแล้วพาร์ทก็จะพูดว่า
ง EP
โอ้ข้าวโพดสวยขนาดนี้พี่ทดลองยังไงครับ
8 อันนี้ รู้สึกว่าเอ้ยเอาง่ายๆวันนี้เขาดูแบบ
พูดแค่นี้ก็พอ โอ้ข้าวโพดสวย
จริงจังซะหน่อยเอา กำลังจะพูดว่าจริงจัง
ไม่ต้องอันนั้นมันเกินไปอันนั้นมันเกินไป
ทำไมขึ้นเสียงเป็นแบบนี้
โถ่เอ้ย
โอ้สิ
โอเค
ถ้าได้ยินเสียงดังเหรอ
แล้ว
จะยังไง
ข้าวโพดสวยขนาดนี้เราจะ แบ่งการทดลองเป็น3ทรีทเมนต์หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสองที่
ตามพี่โจบอกเลย
แบ่งการทดลองเป็น3ทรีทเมนต์เราจะ
ฉันจะไงโอ้ยท้องฟ้าสดใส
แบ่งการใส่ปุ๋ย คนละสูตร
ท้องฟ้าสดใส
และ ดูว่าการเจริญเติบโตของ ข้าวโพดของเรานะครับอันไหนมันดีกว่า อันไหนมันดีต่อกันแล้วก็ อันไหนมันดีต่อกันโอ้ยไม่เสียใจใส่หรือมันไง <laughs> อะไร
จะแพนไปตรงนี้
จะแพนมาอย่างนี้ฮะ ก็อย่างนี้เราเออทำโอเค
ได้มาแม่พลาดมาแม่
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นคลิปเบื้องหลัง EP 9 แล้วนะครับวันนี้แดดร้อนมากเลย
มันก็วันเดียวกันนั่นแหละ
ร้อนมากเลยครับผม
วันเดียวกันกับ EP 8นั่นเลยค่ะเรากำลังจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไป ตึกสาขาพืชนะครับผม
เราจะได้กลับกันแล้ว
ตั้งแต่เช้าจนค่ำนะคะ
เดี๋ยวประมงบ๊ายบายประมง
บ๊ายบายไว้เจอกัน EP 10 นะครับ
บ๊ายบาย แล้วกัน EP 10จ้า
ยาว
再见大家
再见
大家大家，我向向向前向
안녕하세요
向
안녕하세요
向向向向向
EP 10เบื้องหลัง
เดี๋ยว
ก็คือ 10 EP นะครับยังไม่มีสปอนเซอร์เลยอันนี้คนดูประมาณ35 ล้านคนแล้วถ้าเกิด
ใช่ใช่
มีสปอนเซอร์ท่านไหนใจดีนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เข้ามาได้ครับ EP 10 ของเรา
คนละ10 บาทครับ
ใช่ donate ได้นะคะ donate ได้
ครับผม
เลดี้ได้ ชีวิตได้
คนเข้าถึงเยอะครับคลิปนี้
โอ้โหแสงไม่ค่อยได้นะคะนายกได้กลับไปด้วยนะคะ
กระทิงแดงได้
นี่อันนี้คือทางกลับ
ก็ไม่รู้ล้มได้
เดี๋ยว
เอาไม่ใช่เหรอ
EP 10 ใช่ไหมยายจะไปกดแบบกดรักกดรักกดรักเลย
ได้ได้
แหม
ไม่เห็นมีสัก EP เลย
อ๋อเปล่าผ่านมาหลาย EP ก็ได้นี่
พี่ไม่เห็นเลยช่องไหน
จับจบหน่อยจบหน่อย
ก็วันนี้ EP 10 ของเรานะครับ
เอาจบ
EP 10 ของเราได้ถ่ายมาแบบครึ่งวันแล้วซึ่งเหนื่อยมากวันนี้ ไว้เจอกัน EP 11 นะครับบ๊ายบาย